สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเป้ PaoPae Gamer นะครับ วันนี้จะมาให้ดู อุปกรณ์ที่ผมจะมาอัพคอมใหม่ของผม เราไปดูคอมเก่าของผมก่อน มาครับตามมาเชื่อออกลกๆหน่อยคอมเก่าผมเป็น เอฟ เอ็กซ์ แปดหนึ่งสองศูนย์ครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น อ่า เอช ดี เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้คงไม่พอสำหรับเล่นเล่นเกมสมัยนี้ครับ เรามาดูกันก่อน อย่างแรก เป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ ครับ บัตร สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ของ Kingston ตัว HyperX มีแค่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซิงเกิล ไม่ใช่ตัวดูโอครับ มีคู่มือแถม แล้วก็น่าจะมีสติกเกอร์ ดูครับ ตัวนี้ของ Advice ตัวยอดนิยมอ่ะ ครับ ต่อมาเป็น GTX GeForce เก้าหกศูนย์ Strix ของ ASUS นะครับ มาเปิดดูกันดีกว่าสวยงามมากนะครับ แพคเกจจิ้งเขาเท่เลย เปิดออกมาดู นี่ตัวการ์ดจอ อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ ตัวแปลง นี่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ Speed Setup ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นการประชาสัมพันธ์เขานะครับ พี จี นี่เป็นโค้ดเกม War of Tank นะครับ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่า World Warship อ่า World Warship แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ เห็นไหมครับ แสงกระพริบปิ้ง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 ดูตัวการ์ดจอดีกว่า นี่คือตัว stick ASUS นี่ ดูข้างหลังนะครับ มี backplate ให้ด้วย เป็นอลูมิเนียม อ่า ดูข้างหลังพอร์ตข้างหลังนะครับ มี ดี วี ไอ หนึ่ง ครับ แล้วก็ Display Port สาม เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ดูท่อ heat pipe ครับ มีสี่เส้น ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้กินไฟ ต่อไฟเพิ่ม หก พิน หนึ่ง หนึ่งหัวนะครับ นี่ แล้วก็มีโลโก้ stick เวลาใส่เคสแล้วเราจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรง stick เนี่ยไม่มีไฟนะครับ ถ้ามีไฟนี่ต้องรุ่นรุ่นใหญ่ๆหน่อย โอเคครับ อ่า ซี พี ยู เป็น ไอ ห้า Skylake ตัว หกห้าศูนย์ศูนย์ อ่า เรามาดูครับตัวนี้ เป็น ซี พี ยู Skylake ไอ ห้า นะครับ แกะก่อน ในกล่องก็มีคู่มือให้นะครับ แถมสติกเกอร์มาด้วย ไอ ห้า โอเค ดูตัวข้างใน นี่เป็น พัดลมมาให้ครับ พัดลมของ ซี พี ยู แกะยังไงเอ่ย อ่า ได้แล้วครับ ซี พี ยู นี่ครับ นี่มี ซิลิโคนมาให้นะครับ ถ้าเป็นของใหม่จะมีซิลิโคนมาให้ เราไม่ต้องไปซื้อซิลิโคนมาใส่ใหม่ เก็บเมนบอร์ดครับ นี้เมนบอร์ด เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro Gaming ครับ ของ ASUS เหมือนกัน ไม่รู้ติดใจอะไร ASUS นะครับ ซื้อมา เปิดมา นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นโฟม เป็นโฟมข้างหลัง โอเค ดูโฟมข้างหลัง มาดูบันเดิลที่เขาแถมให้นะครับ นี่เป็นสติกเกอร์ แปะสาย แปะสายซาต้าครับว่าตัวไหนเป็นอะไร แล้วมีคู่มือ การใส่ อ่า แล้วก็มี ยูไกด์นะครับ เป็นเล่ม และสายซาต้า สองเส้น สองถุง ก็เท่ากับสี่เส้นครับ มาดูตัวบอร์ด แล้วก็เคส เคส เคสตัวนี้เป็นคูก้า ตัว เอ็ม เอ็กซ์ สามหนึ่งศูนย์ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมา ประกอบมาได้ประมาณนี้ ดูการเก็บสาย อันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ ประกอบคอมเอง ไม่รู้ว่าจะติดเปล่า เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูหน้าจอเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในหน้าจอแล้วนะครับ สรุปว่าใช้ได้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะใช้ไม่ได้ซะละ เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยดีกว่า เอาละครับ เข้าไปอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ เข้าไปดู setting ก่อน กราฟิกผมจะปรับ ประมาณนี้นะครับ เปิด VSync เปิด เอ็ม เอส เอ เอ เป็นคูณสี่ นอกนั้นก็ Very High เกือบหมดครับ เอาละครับ เดี๋ยวลองไป ขับรถเข้าไปในเมืองกันบ้าง frame rate วิ่งราวๆสามสิบนะครับตอนนี้ ดูรายละเอียดในรถนะครับ ไผโทรมา ซิเมออน
Hey, look, man.
Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Man, the dude had a gun to my head.
No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You're fucked, my boy. Fucked.
ต้องขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมภาษาอังกฤษผมนี่แบบอ่อนแอมากๆครับ รู้แค่เฉพาะบางคำบางคำนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับครับ
Hey, you just turned this into a bucket.
เล่นได้ไม่ค่อยกระตุก ภาพก็โอเคครับ ถือว่าดี
You suck.
อืม
Man, you hit me.
ว่าไงนาย ไปไหนนาย
Hey, you enjoying yourself now, huh?
มาแล้วมาแล้ว อือหือ
Bitch ass bullshit.
ครับครับ โอ้ย อื้อหือ
It's on now, motherfucker.
อื้อหือ ยังตามมาอีกเนาะ บ้าแล้วบ้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทางตัน มาจากไหนกันเยอะแยะในตำรวจฮะ ไปแล้วอื้อหือ
You want me, huh? Hey, come on, move!
เอ้ย ไม่แล้ว รถไหม้แล้ว วิ่งวิ่ง ตายแล้ว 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 ไปแล้ว โอ้โห วิ่งไม่ไหว ตัว ดิ้นเลย โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคน ช่วยแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ วันนี้ผมเป้ PaoPae Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ